เอากลับกล่อง เป็นไง กินหมาล่า นี่นะ
เอา
ทำตาไหล เป็นไง
ไปเอามาเล่นเวลา
น้ำตาไหล เป็นไง เป็นไง ทางนั้นเป็นไงคะ
มันได้งานหนัก
เยี่ยม
เสือแล้ว
คือแบบ ดูเป็นยังเป็นยัง
นี่
อืม
เอ้น้องเหมือนน้อง
ดู อืม สีปาก
เอ้ยนะ
ปากโปแล้วพ่อแหลม
ปากการพร้อม
นี่กว่า
เผ็ด
โอ้ยหยุดอันนั้นนะมีอยู่
อืม
แม่นน้องมันนี่เลยสิมันแพงแค่บัด
หัวแดง
แล้วมึงเรียนไหม
มันคือแพงแท้
กิ๊บอ่ะนี่ คนละคำ
แล้วมึงเรียนไหม
เนี่ยเราเก็บเงินใส่หนีตาหรอก
โอ้ย
โอ้ยไปของเขามาสิ
เอาไว้ไว้
เอาไปคืนเขาลูกเออเดี๋ยวจะไปคืนบ่กินหรอก
มันเป็นหยังกินรถ
บ่กินบ่กินน้องต้องเรียนอยู่
มันบอกมันบอกเผ็ดปะ
บ่
ของเขาของเขาเงี้ยหัวก็แตก
เลี้ยงจะลองพี่แอมโบจะไปแล้ว
เขากินได้เหรอ
เรียนหลายมือแล้ว
เอาพริกใส่ให้เอาพริกใส่
บ๊ายบาย เผ็ดมาก เบิ้งขี้มูกย่อย
เอ้ย จนเราปากบานแล้ว
ขี้มูกย่อย
น้ำตาแตกแล้วครับ
เริ่มเริ่มทานออกไป เหงื่อแตกเลยหัวเลย
เฮ้ย เผ็ด บ่เผ็ดเลยนะ เผ็ดปะ
โอเค
บุกี้
ไทยแล้วแล้ว
แม่
น้ำตาแตกแล้ว
ม นี่นี่นี่
ไอเอ็มเอ็มไปแล้ว
บึงไหม
ไอเอ็มกินมา
นี่บึงไหมกินจกกินจนโกขาไงเหรอ
ไปแล้วขอสัมผัสนะ เจ้าเผ็ดปะ
บ่แล้ว มันเป็นได้ไง
กินของไอ้บุ๋มอะ
อร่อยมากเลย
เจ้ากินของไอ้บุ๋มมันเนาะ
อืม
โอ้ยเว้ย
บ๊ายบาย เผ็ดแฮงพอตัวก่อน